หลวงพ่อขอรับ วันที่พุทธาภิเษกพระมหาลาภคำข้าวของหลวงพ่อในวิหารแก้ว100 เมตรนั้น ลูกที่ทำสมาธิพอจิตเคลิ้มๆได้ยินเสียงเย็นเย็นเข้ามาทางหูว่า แม่คอยเจ้าอยู่นะ แม่คอยช่วยเจ้าอยู่นะ ลูก
ค่อยชั่วหน่อย
ไม่ฮะ
คำแรกดี แม่คอยเจ้าอยู่นั่นนี่พระชอบ แต่แม่คอยช่วยเจ้าอยู่นั่นนี่พระไม่ชอบ
ลูกก็เลยสงสัยเอ๊ะวิหารแก้วนี่จะมีผู้หญิงหรือเทวดาเข้าไปได้หรือไม่แล้วก็ที่ท่านพูดนั้นท่านหมายความว่ากะไรขอรับ แม่คอยช่วยเจ้าอยู่นะ
ก็คนที่พูดเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงครับ
เข้าไปในวิหารหรือเปล่า
เข้าสิครับ
เนี่ยเขาเข้าไปแถวแถวทำไมเข้าไม่ได้
อ๋อ ผู้หญิงอย่างนี้เข้าได้ผู้หญิงอย่างนั้นทำไมจะเข้าไม่ได้นะ
เขายิ่งดีกว่า
ครับครับครับ ใส่แม่สีเปล่าไม่รู้
สงสัย
เข้ามาหายกทรงก็จะ
กินเรียบ
เดี๋ยว ให้พรเลยนะ